ชอบแคมเปญ เราเป็นคนธรรมดาของ ห่านคู่มากๆ เมื่อก่อนเราเคยโพสต์บน Facebook ของตัวเองว่า จริงๆอ่ะ เราเป็นคนธรรมดา มันเกิดจากเวลาที่เรามีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง บางคนอาจจะใช้พื้นที่ของเพื่อน พื้นที่ของแฟน พื้นที่ของครอบครัวในการที่ปลอบ โยนตัวเอง จากเรื่องราวนั้น แต่ ตัวเราอะกลับรู้สึกว่าเราสร้าง กำแพง หรือสร้างบทบาทของเราขึ้นมาว่า เราไม่ต้องการพื้นที่ตรงนั้น เราสามารถดูแลตัวเองได้ เราสามารถปลอบโยนตัวเองได้ เราเข้มแข็ง แล้วเราไม่เป็นไร เราอยู่กับมันได้ จน มันเป็นความเคยชินกับเรื่องราวเหล่านี้ บางครั้ง กับเรื่องราวคนอื่น เรากลับทำตัวเองเป็นไม้แข็ง เข้าไปปลอบโยนเขา เข้าไปดูแล เขา เข้าไปแสดงความรู้สึกรัก รู้สึกห่วงใยเขา เหมือนกับเป็นตัวเองที่รู้สึกกับเรื่องราวนั้นเอง จนเกิดเป็นความคาดหวังจากทุกคนว่า เราเข้มแข็ง เรามีพลังวิเศษที่สามารถ ปลอบประโยน ดูแลคนรอบๆตัวได้ แล้วพลังพิเศษนั้น มันก็กลับมาบอกเราว่า เฮ้ย เราต้องอยู่เพื่อคนอื่น เราต้องคาดหวังหรือว่าทำ เพื่อคนอื่น ความรู้สึก เรื่องราวของคนอื่นน่ะ มันเป็นเรื่องราวของเรา นั่นแหละ คือจะบอกว่าเป็นปัญหาก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นความเคยชิน จนวันที่เราโพสต์อะ เรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใจชีวิต ของตัวเองมากขึ้นว่า เฮ้ย จริงๆอะ เราอ่อนแอได้นะ เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง หรือเราไม่จำเป็นต้องเป็นไม้แข็งสำหรับทุกเรื่อง การที่เราเข้าใจแบบนั้นมาตลอดอะ มันทำให้เราไม่มีเวลาอ่อนแอ คนอื่นอาจจะมีโหมดที่แบบปิดห้องร้องไห้อะ แต่เรารู้สึกว่าเราปิดห้องแล้วเราร้องไห้ เรา เราร้องไม่ออก เพราะเราลืมไปว่า จริงๆแล้วอะ เราแม่งก็คนธรรมดา เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเข้าใจ ตัวเอง อย่าสร้างเกาะ พิเศษให้กับตัวเองเป็นพื้นที่ ของทุกคน แต่จงมีพื้นที่ของตัวเอง ให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา เจ็บได้ ร้องไห้เป็น ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย หรือเพศต่างๆ มันไม่ได้สร้าง character ว่า เรา ต้องยิ้มให้กับคนทุกโลก เราสามารถร้องไห้กับ คนอื่น ร้องไห้กับตัวเอง ร้องไห้กับคนในครอบครัว เราสร้างพื้นที่ ให้เราไม่ได้เป็นคนธรรมดา ปั่นว่าอย่างนั้นครับ ขอให้ทุกคน อยู่กับความธรรมดาของตัวเองอย่างมีความสุข สวัสดี